สบายดีป้าลุงสบายดียามเช้า
สบายดีเด้อแม่โชค เออนุ่น ว่าสิพากันเล่นโทรศัพท์เฉยอยู่วะ ให้ใช้ของหมอโชคได้ซะ
อ้าวพัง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 ประตูออกไปเลยได้
หมอโชค ให้ใช้โทรศัพท์ตัวได้ซะ
เด้เจอแล้ว
บ่มี บ่
ไม่
พากันเฮ็ดพี่ช่างอยู่
นี่นี่เตี้ย
บ่เหงาแล้วพี่น้องเอ้ยน้องลัดดาวันก็ดีเนาะ มีหมู่
เข้าไปเลย
มีเอื้อยหมอนี่นะมีซักเป็นเอื้อยเนาะเป็นเอื้อยเป็นอ้ายนั่นแหละสองคน
อยู่ในเดินบ้านอ้าว
ลัดดาวันน่ะเป็นลูก เป็นลูกน้องก็มีซักเป็นน้องพี่น้องเอ้ย
โอ้ มันมีคานี่แล้วมันออก
เนาะ นานๆสิได้มาเจอกัน มาแบบนี้นั่งกะสิบ่เหงาเนี่ยนั่งกะสิ
ให้เด็ปูนะเข้าในประตูนี่นะบ่ลาด
พ่อบ่เข้าเสียยานนะ
นางกะสิเฮฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ยหน้าตากะสิสดชื่นเนี่ยจักหน้อยเนาะแบบมีหมู่ปากหมู่เว้าได้หมู่เล่นนำแต่มาผู้เดียวกะสิง้อยแงง้อยแงง้อยแงอยู่เทิงเฮือนนั่นแหละ เนาะ เดี๋ยวง้อยแงง้อยแงง้อยแงจ้ะ
อยากลิ่นอยากลิ่นด่านเข้าไปด่านนั่นนะ ด่านยัง เบิด
สบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนเบิดสุหม่องสุแจ
เดมาอีกแล้ว
เนาะ บ่ว่าสิว่าบ่ว่าสิอยู่แจใดมุมใด ของโลกนี้ก็ตามเนาะที่รับชมและก็ติดตามช่องบ่าวลาวพาเพลินอยู่ก็
อ้าวนี่นั่น
ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจพี่น้องเอ้ย thank you thank you
บ้าน แดง อ่า พากูไปแน่
เนาะ
เออ
thank you very much ที่ติดตามขาน้อยมา ด้วยดีเสมอมาว่าซั่นซะเนาะ
เอาไปได้
ขอบมกขอบใจหลายๆ เป็นใหญ่เป็นสาวพร้อมกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องนุ่นนางนุ่นห้องปห้านางลัดดาวันห้องปสี่ ท้าวนำโชค
อยู่ขึ้นมาเทิงในบันได
ห้องปศูนย์
ที่ได้เขาไปในบ้าน
ท้าวนำโชคห้องปศูนย์ว่ายังบ่ได้เข้าโรงเรียน
อ้าวเข้าไป เออมึงขึ้นเทิง
ฮะ
จำได้
ห้องปเกียม บ่
นี่ขึ้นบันไดนี่บอ
ห้องปเกียมว่าซั่นพี่น้องเคยได้ยินบ่ หมอว่าหมออยู่ห้องปเกียมหมอน้อยๆนี่ น้องโชค ซ้ำเดียวกับหมอบุ๊กนั่นแหละ
เอาเด้เอาเอาเข้าไป
ห้องปเกียมน่ะคือห้องอัน อนุบาลเลยพี่น้องว่าเตรียมสิขึ้นห้องปหนึ่งนะ เอิ้นว่าห้องปเกียมโอ้ยคักอีหลีเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย สร้างเฮานี่มีการลืมอีกพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาใส่ลูกบิดให้ใหม่ ลูกบิดตัวละซื้อมาห้าร้อยนะ ใส่บ่พอเดือน
มันเป็นสามร้อย
เท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยบ่
สวัสดีพี่น้อง
ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่นี่
สามร้อยซื้ออยู่ฝั่งน่ะ
เนาะ ให้ลุงเพิ่นเปลี่ยนใส่ให้ใหม่
ซื้ออยู่ท่าพนมถูก
ที่ท่าพนม ของไทย
ของไทย
มาเจอมาซื้ออยู่ลาวกับของไทยคือกัน
ของไทยคือกัน
จักไผสิดีกว่าไผบาทนี่พี่น้องเอ้ย
คนละรุ่น
คนละรุ่น
แต่ว่าของที่แบบเขาซื้อกับเก่านะว่าหาโล
อืม
ฝั่งเขานะ ห้าร้อย อยู่พูนสามร้อย
แบบเก่านะ
แบบเก่า
เพราะว่าสีมันคือกันซื่อๆแต่ว่า คุณภาพอะไรกับยี่ห้อมันนี่ต่างกันเด้อ ตัวที่เจ้าว่าคือกันอันเดียวกันนะ โอเคพี่น้องเอ้ยเก็บภาพสำนี้ก่อนเนาะแต่กี้นะ
กำลังกินปลา
มันบ่มีลูกบิดแต่เฮิงเลยได้ ปล่อยให้
เจ้าปัง
กลางป่างอยู่
ผักหวานผักหวานบ้านก่อน
ผักหวาน
เร็วเร็วเร็วนนพอ
พอนุ่น
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว โชคยากไหมมาพี่
กับข้าวเช้ามื้อนี้ตำหมักถั่ว ปิ้งปลาส้ม
มาไหมป้าพอนกไหม
เพิ่ง แค่มาก่อน
มีต้มเป็ดอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เหลืออยู่เมื่อคืนนี่แหละบ่หลายยายห่างนะ
ตัวใหญ่เลยกิน
ตัวใหญ่กินบ่เบิดเนาะ หมอโซกบ่อยากกะสร้างให้หมอกินโทรศัพท์นี่แหละ
เออ
กินเฮานุ่น
เอาเลยเลย ต้องใช้ชีเลือดแต่จานดู
กินข้าวกันจะป่าลูก
คืออยู่กันห่างแท้
มาโชคไว้
เลิกแล้วกัน
ยังมาพี่
จิกมา
ยังยังมาพี่
บอกพี่เลย
ทิปข้าวมาไว้ข้างหน้าพี่ไล่ไปไว้ในข้างๆนะมาไว้ข้างหน้าเจ้านี่
ข้างหน้าเนี่ย
โยรถสามคนรถเต็มกระโตกเลย
บาย
เสียง
โซก เอิ้นป้าลุงได้ไหม
อ่ะ
โอ
เอาลงกินข้าว
สบาย้ดีป่าลุง
เอาอีกแล้วสบายดีป้าลุงมาซั่น
โอ้ยข้างใน โอ้
ไปดีใหม่ดูหันหน้ากล้องผม
กินข้าวกินข้าว
สบายดีป่าลุง
เออ
กินข้าวเด้อ นะอ่อนไหม
มายังบิดคิงอยู่ยังมาตื่น แม่นบอก
กินอยู่มุมเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาลงมือโลด เบิ่งเป็ดก่อนเจ้าสิได้ต้มบ่จักหรือไก่บ่เรียกไง
มาเถอะของกัน
มาพอสิป้อนเองพอสิป้อนเอง
อย่าตีกัน ปบกันเลยเด้มันสิเก่งเท่าใด
ได้โปเป็ดบ่
เป็ดนะ เจ้าบัดได้ที่ยุงเขาบัดหมอนี่บัดช่วยเตะทับทับเอาบัดใดกัน แปลว่ายังเสียอยู่ เดี๋ยวได้นานนะ
มา ถ้าไปได้ไม่จะได้กิน
โซ เมื่อคืนนี่ฟันดีบ่โซ โซฟันยังเมื่อคืน
จ้า
ได้ว่าฟันว่ามี คนมาบอกเลข
อ๋อ
ไปนอนเพื่อนใหม่ นุ่นได้ฟันยก แล้วบ่
เอากับฟัน ไม่อยากกินตัวนี้มันแซ่บกว่าน้ำมันมัน
เอาค่ะเนาะ
น้ำมันมัน
แม่ก็บ่โทรมาหาเลยสบ
หมักน้ำมันของมัน
มันแพ้ เอาเลยน้ำมัน
อืม อืม มันจะกินเอง
อืม อืมอืมอืม
เบิ้ลในปากมันสิ
วันตูดมันกัน อืม
พอเลยเด้
แซ่บหรือปลาสม
หมอนี่มักกินปลาส้มเนาะ อืม
ไปมาขึ้น
หมักน้ำมันหมอเลย น้ำมันเนี่ยเดี๋ยวเลือก หมูหุ้งกันเอาแต่น้ำมัน
แซ่บได้ปลาสุก
ตอนเตียงบ่ยากแต่เต็ง เทน้ำมันให้ทุกกิน <laughs> กินบ่น้ำมันพืชนะครับข้าวโซ่
เนื้อเฮ็ดอะไรสิป้อนเองนะ
ปลาเก่า เอาเลย
อืม
ปรุงอาหารแหละที่จะมาใส่แล้ว
หลอก
น้ำมันออกแล้วบ่เลย
ไม่ใช่
นาน
อ๋อ
มันจะปลาเติม ตั้งแต่เราที่ตั้งแต่ นี่เราก็ปลามาขายอยู่นะ
เมื่อเมื่อวานมันชื่อนะเนาะไปหาน่ะ ลงไปก่อนเลย
ดงในใส่
อืมนะ
ไว้ปลาห้าวไปดงในใส่
บอกเอาเขาเอิญยังเพียงบ่อยเพียง ไปกันหาปลานั่น
เอาเอาเบิดเลย
หัวกระโดก
อืม
บอดมันทำไม
หัวกระโดกหรือหวยโตโตวะ
บ่อยกระโดด
มันเด็ก
ก็อาจจะเป็นหวยอะไรนะก็ของธรรมดา
นี่ป้อนเอาตัวนี้นี่ นี่ป้อนเอา
เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน
พระเจ้านะฮะได้เต็มกระโต๊ะเต็มเกือบบ่พอ
เจ้าหูก็มันออกเนาะ เจ้าเคยไปหาเลยเลย
อืม ฮู้แล้วเจ้าฮู้ดี
ไปเขาเดียว เดี๋ยวไปหลอกป่าไฟใหม่
ไปเขากับไปข้างมัน ก่อนมาหลายผู้จับบัดบ่ฮู้บัด
มันออก
อืมมันออกเขาบ่หาจะไปจะข้างนี่บ่มีก้อนไม้คนละฝั่งเด้
ไปแบบกระเพราถึงบ่น่ะ
มันเป็นอันนั้น
คือกับบ้านเฮาแล้ว ก็แต่มันเคยออกเฮากับ ไปหาเอา
ไปเองไหม
ก็สิบ่ได้มันเป็นอันนั้น
ก็บ่ได้จะนอนโอ้ยก่อนนี่บ่ได้จะเถื่อออกไปหากัน
มันบอก ตกทั้งเทิงมันตกโคนลงโคนลงอ่ะ อืม มาเขาแล้ว มาให้มันระเบิดบ่
มันมาเลยนะ เพราะเวลากินข้าวเลย
แซ่บ
เก่งอีหลีมอโซหรือบ่หายเนาะ
คือเป็นคือเลย
กินหยัง
เลย
มันก็กินอยู่นี่เด้
เห็นต้องเป็นเรื่องตำแซ่
นะ
เห็นลงยังไงก็ลงต่ำต่ำต้มเป็ด
อืม
อืมหาไปดู ซื้อยายแล้วมาเหมือนไอ้เนี่ย ห้าพัน
กินกับบ่เบิด
ยังไม่ได้
มาไอ้เนี่ยนะ
เบิดเบิดไม่ได้
ซื้อเจ้าแซ่บนะ
เหนียว
หัว
มันที่อยากไว้เหรอ
น้ำ
ใส่เท้า
กินยาก
ยังไม่อยาก
อยากเลย
เจ้าก็เคยกินข้าวกันได้หรอก เจ้าก็กินซ้ำไปเลย โรงเรียน อยู่ดีนะเจ้าหน้าก็ตกความนี่
ไม่ไม่นั่นนะคือลูกชิ้นแห้ง
คือลูกชิ้นแทนเขา บอก
เป็นนักใครล่ะ
ยังก็ นั่นเลยเหรอเลย
ต้องเฮียนเหรอ
โหเรา
แต่ว่า
อืม
นี่มา นี่นะฮะ
อืม
กินอิ่มมาเด้อ
มาบอก
ต่อเตียง
ลมลมแบบนี้เงินแบบ ลมหาลม
ในเฮือนใจ
เงินนั่นแหละ แซ่บปะโช แซ่บ มักปลาสม ใช่ปะ
อืม
เขาคาปากเลยเออเออนะ
อิ่มเบิดละบาดนี่เหลือแต่หมอโซก หมอโซกกินหลายแท้ยามมื้อเช้านี่โซก บ่
อยากกินข้าว
อยากกินข้าว อืม โอเคอำลาพาจากไปหน่อยเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อป่าลุงดันขึ้นดันขึ้นเนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปแล้วสบายดี
สวัสดีครับ